โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์สวาทยานนท์เปิดโรงพยาบาลเตียงสนามสำหรับผู้ป่วยโควิดแห่งแรกในพระสมุทรเจดีย์ เนื่องด้วยสถานการณ์ผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่พระสมุทรเจดีย์มีจำนวนที่เพิ่มขึ้นและยังมีผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยที่รอการส่งตัวไปยังโรงพยาบาลสนามในส่วนกลางดังนั้นโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์สวาทยานนท์จึงได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แต่ด้วยเป็นเรื่องที่เร่งด่วนทำให้ยังขาดอุปกรณ์ต่างๆจึงขอเปิดรับบริจาคอุปกรณ์จากผู้ใจบุญดังนี้ หนึ่ง พัดลม สอง ถังออกซิเจน สาม ชุด พี พี อี หรือหากท่านไม่สะดวกก็สามารถบริจาคเป็นเงินร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยหมายเลขบัญชี สอง สี่ หก ศูนย์ ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ สี่ ชื่อบัญชีเงินบริจาคระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Donation โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์สวาทยานนท์
ค่ะก็เนื่องจากตอนนี้นะคะโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์นะคะมีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับขยายเตียงเพิ่มมากขึ้นเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิดนะคะซึ่งซึ่งอยู่ในขณะนี้โรงพยาบาลปรับขยายเตียง สามสิบถึงห้าสิบ เตียงนะคะโรงพยาบาลสนามเนี่ยก็ยังขาดพัดลมอยู่ประมาณ สามสิบ ตัวนะคะเพื่อเพื่อรองรับคนไข้โควิดหรือเอ่อถังออกซิเจนหรือชุด พี พี อี นะคะ หรือในส่วนของชุด ชุดกาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือร่วมสมทบเป็นเงิน บริจาค สำหรับเอ่อเงินบริจาคเพื่อโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์นะคะนำไปใช้กับ ในเรื่องของการจัดซื้อครุภัณฑ์การแพทย์หรือวัสดุ ทางการแพทย์ให้กับผู้ป่วยโควิดนะคะก็ขอเชิญชวนผู้ ผู้ใจบุญทุกท่านนะคะให้ให้ร่วมบริจาค ได้ที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์นะคะ
ก็ขอความอนุเคราะห์ผู้ที่ใจบุญด้วยนะครับร่วมด้วยช่วยกันเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ด้วยกำลังใจและน้ำใจดีๆที่มีให้กันนะครับซึ่งภายในโรงพยาบาลสนามที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์ได้จัดตั้งขึ้นก็แยกเตียงใครเตียงมันอุปกรณ์ทุกอย่างแยกจากกันหมดแม้แต่ปลั๊กไฟก็แยกกันคนละตัวมีห้องน้ำแยกชายหญิงและผู้พิการ หากเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ใครมาใช้บริการกันนะครับอยากให้พวกเราชาวพระสมุทรเจดีย์แคล้วคลาดรอดปลอดภัยจากเชื้อร้ายนี้กันทุกคนด้วยความเป็นห่วงชาวพระสมุทรเจดีย์นะครับ